สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนที่ใน ล้างรถนะคะ กลางสนามช้างเลยทีเดียว นี่นะ น้ำ ปั๊มมาจากนี่นะคะสระนี้นะคะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย น้ำแรงมาก ถ้าใครเคยเข้ามาในสนามช้างนะคะ ก็จะเห็นบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณโค้ง8นะคะ จะมีโรงแรมอยู่นะคะ The Box
มันเป็นน้ำบาดาล
เฮ้ยอย่าฉีดโดนกระจกนะ มันเป็นน้ำบาดาล
อ๋อ
น้ำ
แรกผ่าน2.5
ตรงนี้จะเป็นบริเวณหลังป้ายนะคะ Destination of Speed เนี่ย
ตอนแรกผ่าน
ใครขับลงโคลนคนนั้นก็ต้องล้างนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดับเพลิง
เฮ้ย
เฮ้ย หลุด
โอ้
ปิดน้ำก่อนนิดนิก
ปิดแต่ ปิดปุ่มสตาร์ทได้เปิดตู้
อยู่ตรงไหนสีเขียว ไม่ได้ นี่สตาร์ทสีเขียว เออ เนี่ยดูที่ปั๊มมานะคะ
เฮ้ยจับไปนั่นแหละ
พันอีกรอบดิ
เจ๊เปิดหน่อย
เอา
เปิดหน่อย
เดี๋ยวจะเปิดน้ำ อันไหนนะ สตาร์ทเหรอ
นั่นแหละ อย่ากดแรงนี่
รถก็วิ่งไป ขอเวลาสักแป๊บนะคะ เมื่อกี้พักเนาะ เดินมาแล้ว
ตอนแรกผ่าน
เมื่อวานขับไป ประดานน้ำนะคะ ขี้โคลนเยอะไปหน่อย <laughs> กดแรงค่ะ มันกระเด็น
ใส่หน่อย
วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใส ดูเมฆนะคะ และก็ร้อนนะคะ
คันแรก
วันนี้เราเอารถ พยาบาลนะคะ มา standby ในสนาม
15
เนี่ยเคลือบกระจก แล้วมันไม่ค่อยเกาะกระจกนะน้ำ โดนน้ำแล้วมันไหลลงมาหมดเลย ช่างเอี่ยวแนะนำนะคะ น้ำยาเคลือบกระจกมาใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ
ผ่านน้ำสปริงเกอร์เขียว
หัวฟอกใช่ไหม ท่อใหญ่ เนี่ยนะคะ รถก็วิ่งไป มีเห็นเมื่อไหร่เราไปถึงที่เลยทันทีค่ะ เห็นล้มอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนก่อนย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
โดไปกลับรถโดกลับหันตูดมา มันไม่ถึงข้างหลัง หลุดอีกแหละ กลับไหมกลับด้านไหม กลับลำไหม ถึงไหม
เปียกหมดแล้วเนี่ย
ด้วย
เปียกคนเดียวตี ขี่ข้างหน้าหน่อยเนี่ยใจเย็น
เดี๋ยวพาไปดูรถแข่งนะคะ วันนี้เป็นรายการซ้อมนะคะ เราก็มา standby ติดขอบสนามเลยนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ชุดเราพร้อมมาก แขนยาวนะคะ หมวกแว่น ผ้าบัฟปิดหน้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อนะคะ
ยังไงไม่รู้เก็บไปให้หมดเลยค่ะเดี๋ยวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้เราก็ล้างรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ล้างขี้ดินครับ
ฉีดๆนะคะ ฉีดๆขี้ดินออก
ขี้ดินที่
วันนี้เราก็มากับนะคะ นุกดีค่ะ น้อง
ครับผมพบกับผมไม่มีช่องหรอกครับ
เคนโด TikTok TikTok มี TikTok นะคะ TikTok
อ๋อเดี๋ยวฝาก
เจ้าพ่อ TikTok นะคะเนี่ย
วาร์ป TikTok หน่อยครับ
คนติดตาม เยอะมาก
เจ๊ต้องกลับดิเจ๊ต้องไม่เจ๊ต้องหมุนห้ามเป็นกล้องหน้า
อ๋อ แน่
เดี๋ยวเปิดเสียงมันนึง ฝากติดตามหน่อยครับจะลงคลิปเรื่อยๆครับ
เนี่ยค่ะคลิปกู้ภัยเราก็จะมีน้องเนี่ยค่ะลงตลอดนะคะ โอ้คนติดตาม 24,000 ใช่ไหม 20,000 หรือ 200,000
ถ้าครบ50,000 เดี๋ยว
มีคลิปหนึ่งคนดูเป็นล้านเหมือนกันนะคะ อันนี้พลขับนะคะวันนี้ขี้เกียจขับรถเองให้น้องขับให้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะ บริเวณที่เราจอดนะคะก็จะจอดบริเวณโค้ง5นะคะเป็นโค้งที่มีการล้มเยอะที่สุดนะคะ
มัน
แล้วก็โค้ง12นะคะโค้งก่อนถึงเส้นชัยนะคะ
แต่คลิป
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะเวลาเราวิ่งออกรับอุบัติเหตุนะคะเราก็จะวิ่งเส้นนี้นะคะข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม ถนนคอนกรีตเนี่ยนะคะ มองไปข้างหน้านี่ก็จะเป็น
เอาภาษาทางสนามสิภาษาเขาเรียกว่าอะไรภาษาทางสนาม
grandstand นะคะ อันนี้ภาษาทางสนามเขาเรียกว่า Service Road นี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายขนาดใหญ่มากเลยนะคะถ้า ดูในสนามเนี่ยค่ะ ค่ะนี่บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่รถล้มเยอะที่สุดนะคะ โค้ง12นะคะ เวลากู้ภัยวิ่งออกมาเนี่ยก็จะวิ่งออกมาตรงมุมนู้นไกลเหมือนกันนะคะ
เห็นไหมครับมีรถพยาบาลนะครับที่รถพยาบาลจอด
เนี่ยที่รถพยาบาลจอดฝั่งโน้นนะคะ จะมีรถพยาบาล standby 2คันนะคะ เดี๋ยวขับพาไปดู grandstand
ตัววันนี้ตัวสนาม
ใกล้ๆนะคะ
แผนกล้องตามด้วยแผนกล้องตามด้วย
ก็ลงไปตามแล้วค่ะ นี่ นะคะ grandstand นะคะ
ขับไปจนถึงโค้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับ
ความจุประมาณ 2-3 หมื่นคนนะคะ
ขับไปเลย
เนี่ยเปิดกล้องดีกว่าไอ้เปิดกระจก
ฝั่งเดียว
เดี๋ยวพาฟังเสียงกระหึ่มกระหึ่มนะคะ อันนี้เป็นรายการของยามาฮ่านะคะ รถที่วิ่งนี่ก็จะเป็น รถยามาฮ่าทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนเขาเหมาสนามอะค่ะมาซ้อมเนี่ยค่ะ อันนี้ นี่นะคะ
แล้วก็กลับตรงนี้ ก็สต็อปไปแล้วก็พักนะครับ
ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นโพเดียมรับรางวัลนะคะ วันนี้ก็จะเงียบเหงานะคะ ไม่มีคนมาดูนะคะ เพราะว่าเนื่องจากปิดสนามนะคะ ให้เข้ามาได้เฉพาะทีมแข่งนะคะ นี่ก็จะเป็นโพเดียมรับรางวัลนะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นหน้าจอ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบลงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย